สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยลำเพลิน Official นะครับเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวครับ
อัดวิดีโอเตี่ย
ฮะ
อัดวิดีโอเตี่ย มาครับเด้อกินข้าวเด้อ
ครูเอมาเด้อครูเอ มาเด้อมาเด้อสวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวครับ กินข้าวกับ พูดนะมึงแน่มึงแน่พี่น้อง ตำบักแตง ตำบักแตง แล้วก็
ตำบักแตงเครื่องในไก่
ในไก่
โอ้ยุ่ง
แล้วก็อีปูดองพี่น้อง นี่พี่น้องอีปูดองเป็น
ปูหน้า
ปูหน้าหนึ่งเป็นถาดเป็นถาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง FC สุภูสุคนครับ เปิดพัดลมมาใหญ่ เปิดพัดลมบ่
ไม่ต้องเปิดก็ได้ เจ้าห่อนเตี่ย
แซ่บ ลวกผักพี่น้อง แซ่บครับแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม
ไปไหนเด้อจ้า
ไปโดดยายเฒ่า
อัดวิดีโอดิ โอ้ยหนาว
อืม
ข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง นี่คือข้าวเที่ยงเฮา
เขาเหี่ยวสำคัญ
คำคำ ป่นก็สิแซ่บพี่น้อง เนาะพี่ยอดเนาะ
มันก็ปุ่นเนาะ
ป่นก็สิแซ่บอยู่ดิ
อืม นี่แหม่ เดี๋ยวว่าคัก อืม
แซ่บ <laughs> มันก็เอียงทะเลงสิพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บครับแซ่บกินข้าว กินข้าวบ้านเฮา ยุ่งไหม
ยุ่ง
หวาน หวานดีเนาะ
อะไรอะ แซ่บ มันเป็นแบบว่า
มันขึ้นให้กินเขาอยู่มาแสบท้องมาแน่นท้อง
มันเป็นแบบว่าที่มันปรุงหลายๆเนี่ยแหนงมันขึ้นไหมนะ
อืม
บ่แม่นต้นขวาต้นใหญ่มันนี่ มันคัก
ยังหน่อยๆมัน
อืม
แซ่บ แต่ฉันมาแล้ว แล้วพากันหายบ้านเศร้า เสียว่าคนของจากบ้าน ที่ครูเออยู่ เอาหล่อน้ำอยู่มาแม่กับลูกสองคนรัดปลามัน
อืม
10 กว่าเที่ยว
ปลา10 กว่าเหี่ยว
บ้านอะไรมัน แม่กับลูก ช่วงเขาช่วงน้ำ อยากกินยังก็ได้กิน จะเรื่องขนมจีบใช่ไหม
แล้ว
ซื้อของเซเว่นเงินบ่พอจ่าย ติดพนักงานไว้ก่อน เดี๋ยวเอาของผมออกก่อนก็ได้เดี๋ยวรอบหน้า
กูเอ๋มาทั้งพี่
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าพี่ค่อยเอามาจ่ายผม
งานบ่
ป้าดอีปู
มาเด้อพี่น้อง สามคนนี่กินข้าวร่วมกันเนี่ยอายุ500กว่าปี
เบ้าไปนะ
ว้าวบาป
200
มุคุณน่าจะของไม่หนวดไม่วิ่งไหม เป็นหน้าแปลกๆไหม
ใจจงไว้หยัง
แมนอยู่จังหวะแห่งคือผู้เฒ่า เนาะ
แต่งหน้ามันบ่งามจงหนวด
แล้วยังที่กับบ่จง ไม่เรียกว่ากันนารีบ่เลย ไม่มันดูเกลี้ยงสะอาดนั่นจะ จักหงอกจักดำ จนว่าเด็กหน่อยว่ายังก่อน
โอเคไปเอาคือพ่อกวนมา
แต่เด็กหน่อยบ้านคือบ่โกนหนวดเด็กหน่อยว่า ผู้ใดอีกวง บอก
บอก
ผู้ใด ผู้ใด
บลู
มีจะพรบอก
เออแม่มากินข้าวพอดีพอดี
แม่
กินเลยกินเลย
กินได้เนี่ยไม่บอกได้กินเขาดูเนี่ย
แต่จ้างแต่จ้าง
คือสิเป็นตะเลิศแท้
ฮะ
เมียหน่อยจากแรก เสียงว่าฉัน
เนี่ย
ป้า
ยาสมุนบอก
ดกับ
เร็วเร็ว
เออ เมียเท่าจะวิมดเสียงแวดแวดอยู่ว่าฉัน
มา
ว่าคือเพิ่นไปเห็นหลาย
วายขอไปยืนฟังอยู่ทางหลังแหม
เอา
เที่ยวคักเนาะ
ก่อนไปเคลียร์ชุดหัวจะกลับมาเด้อจ้า
ติ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วเมียยศวิมล
ไล่สดจ้ะ
เป็นเท่าหยังเป็นย่าหยัง ซื้อแม่ซื้อหยัง
ธิดาจันท่า
ย่าแม่อย่างก่อน
พระธิดาจันท่า
พระธิดาจันท่าขึ้นมาพระธิดาพะนะ สะอ่อนพระธิดาเนาะ
พระธิดาจันท่าเนาะอุ้ยเนี่ยกระปูเนี่ยกระปู
ยั่วบ่
ยั่วมากกระปู
ยั่วบ่พี่น้อง
อยู่เด้ออยู่เด้อ
มาแล้วพี่น้อง นี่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 เมียเก่าอั่น
อื
กับเข็มกับมนชัยบัดนี้
สวัสดีค่ะ
บัดนี้ป๋าผัวติ
ปลาแล้วปลาแล้วปลาถิ่มแล้ว
ป๋าผัวไปเอาผัวใหม่
อืม ไปน้ำพุไม้ออดหลอดแล้ว
ไปน้ำผู้ไม่ออดหลอดพี่น้องคักคักคัก
ปีกายเป็นแม่หลวงเป็นแม่น้อย
จาก เพราะว่าผัวหลายปีหน้านี่เบิดวงอยู่อีก2-3 ปีเลยว่างี้ เปลี่ยนผัวเรื่อยอะ
บน เนาะ
อืมเริ่มเคยไปว่าเอื้อยอยู่หัน คอยซื้อของเซเว่น เงินในนั้นบ่พอ50ตังค์
นั่นบ่
เริ่มบ่ได้จ่ายเขา
บ่
พนักงานเซเว่นก็เลยว่า
ติดพนักงานเซเว่นเก่งคัก
เตี๋ยเลิศ
พนักงานเซเว่นก็เลยว่าเดี๋ยวเอาของผมสแกนไปก่อนรอบหน้าพี่จะเอาเงินสดมาให้ผมก็ได้
ซื้อของ เก่งคักอีหลี
เรื่องติดหนี้เซเว่นบ่
เอา
เก่งคัก
มีผู้ใดเห็นแต่คือข่อยบ่
คันบ่งามเฮ็ดบ่ได้เด้นี่
เออ
ไปติดหนี้เซเว่นฉันก็เคยเห็นนี่แหละไล่แรกบ่นี่
บอกว่าเขาแทบจะกล้าเพราะว่าเขาเจ้าเห็นอยู่โดมเห็น
เรามาดู
อืม
เขาสร้างรู้
อืม มื้ออื่นตำบักหุ่งเนาะ
อืม
อุ่นอีกรอบหนึง
เขาเสีย
อืม
เขาเสีย
บ่เสีย
บ่อุ่นอุ่นแล้วก็ใส่ตำบักหุ่งไหมเอาใบเตยมาใส่ อุ่นแล้วใบเตย
ขึ้นมาสิป่น
อืมปนก็ต้องปูสดกันเนาะ
อืมคนต้องเป็นปูสดเป็นบ่ปะตำแล้วก็ปั้นเอาน้ำปั้นเอาอันมัน
อืม มื้อนั้นแม่อีพ่อลาบปูไหม หนูเบิดเขาประมาณ70,000 นี่แหละ
อันนี้ล่ะ อันนี้เราก็ตำมือได้คือกันนี่
นี่กับป่น
ตำ
เดี๋ยวออกก็ตำตำตำ
แต่ว่านางสิแงะเอานั่นล่ะ
อืม
ว่า เงินร้อยหนึ่งได้กินสองคาบอยู่ตัวนี้
เอาลงเสร็จแล้ว
เขายังเฮ็ดหลายอย่างเนาะเฮ็ดอย่างเดียวสมมุติซื้อปลาทูมานี่50 บาทนี่ ก็ได้แล้วคาบหนึ่งป่นน้ำจงระวางก็ลวกผัก
ดีกว่าเขาไปกินข้าวกล้องให้มาข้าวกล้องที่10 50สองกล้องกับ80อ๋อ
ถ้าสมมุติกินข้าวกล้องเนี่ย40 บาท 4 4 16
120 160 กับแปดตก
ได้คาบเดียว160เราได้1วันนะ
ใช่
เลิศวางแผนพุ่นน่ะ
มันพ่อไอ้แจงมามันอยู่น้ำกันนะ มันเกี่ยวข้าวกินเอาว่าเถอะ
เออ
มึงพากันวางแผนพุ่นน่ะโอ้โพดโพ
คือแล้วจนสิบ่ย้าย
บ่วางให้เฮาวางแผนอันค้ากับข้าวนี่แหม
ผู้นี้
แต่เขานั่งอันนี้แล้วเฮ็ดดีค่ะนั่งบ่ค่าเวียกยาก
บ่ขายเบี้ยข่อยเฮ็ดเอง
นี่
เอาของ
เฮ็ดกับข้าวดีปานหยังคันบ่ค่าเวียก
เอาข่อยขายเบี้ยข่อยไปเฮ็ดของมันเคิก
แต่ว่าคัน ก็จะ คุ้มดีคุ้มร้ายเนี่ย
มันเคิก
เมื่ออารมณ์ดีเมื่ออยากก็เฮ็ดด้วย
เสื้อ
ถ้าทำกับข้าวทิ้งไว้เลยนะชั่วโมง2 ชั่วโมง
อืม
แม่ไม่ได้อะไรเลย
ถึงเวลาไปเลย
ไม่ได้หยัง เอาไปงานพร้อม
เอาภาษาเปิดร้านแต่บ่ฮู้ร้านน้อยๆเนี่ยบ่ได้อีหยังหลายเด้ จัดร้านมื้อหนึ่งเป็นชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงก็บ่แล้วแหม
ซั่วสิได้ขายติ
ก็สิได้ขาย มีตัวร้านใหญ่ๆสิส่ำใดจังวะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บคัก
กระปูยั่วๆด้วยนี่ กระปูสั่งตรงมาจาก
เอาลำเพิ่นเต้ยเสดือดมันเร็วไปบ่
เว้นนี่บ่ เร็ว
ก็จะโดนขึ้นจังเสียงเจ้าสิหันใจบ่ทันนี่แหละ
เร็วเนาะ
เลือกเด้อคน
เรื่องก็เศร้าลงมา
เศร้ากินแล้วน้ำนะกับอันคอลลาเจนก่อนนอนบ่ไหว
เป็นหยัง
เจ้าก็กินตอนเช้าก็ได้ตัว
เที่ยวเหี่ยวเมื่อคืนนี่สองเทื่อ
บ่ ว่า อยู่เปิดประตูก็
ว่าโอ้ยกำลังสิหลับ
กูเมื่อยเทื่อนึง รอบเดือก็ว่าสิบ่ลุกเดี๋ยวมันปวดแม่มันปวด ขึ้นฮอดพี่ปวดเยี่ยวนั่นทรมานกันต้องลุก
บ่
ว่าฉันย่อยกินจังซี่ก็ได้เช้ามาตื่นมา
คันยาน อืม
ก่อนแปรงฟันก่อนอาบน้ำนะ
คันยานเหี่ยวอีเนี้ยค่ะมันปวดเหี่ยวแล้วคันเฮาหลับไปมันเหี่ยวอีหลีเด้คันมันปวดน่ะ
เขย่าเขย่าแล้วกินเลย มื้ออื่นสิซื้อมากินคือกัน
ตั้งแต่ฝันว่าเหี่ยวก็มี
เออ
กินคอลลาเจนไม่ให้เหี่ยวติ
มันกินก่อนนอนบัดนี้
ก็คือเฮากินน้ำนี่ล่ะแม่
โอ้
น้ำขวดหนึ่งนี่แม่นี่
อืม
อืมอืม
หนูกินบ่เทื่อเดียวนี่หมดเนี่ย
เออ ก่อนนอนมันก็แม่นแล้วเนาะ
แม่น ก็ลุกสองเทื่อบัดนี้
ก็ซ้ำมากินกาแฟแก้วหนึงบักใหญ่พุ่นแหล้ว
แต่ว่าสูตรที่ซื้อมาให้นะมันเป็นสูตรเร่งขาวเด้อ
มากินข้าวกูเอเร็วๆ
เอ้ยโดมเป็นกระเทยเอา
มาเร็ว มาแม่มา
มากินข้าว
มา
ตำหมักแตงเนี่ย
เร็ว มาแล้วมาแล้ว
อืมกินกับปู
หมูนึ่ง
เอาเลยค่ะ
มาแล้วคนสวยของเรา
จะออกไปดมเหรอ
มือปั้นข้าวเหนียวไม่ได้แล้วตอนนี้
ทำไมอ่ะ
คือดามลวดขดลวดยิ่งกว่า
ดามลวดเส้นใหญ่มาก
เหรอ
เอาจำได้ไหมที่อยู่บ้านดาวหลักเนี่ยปีนั้นจนว่ามือบวม
อืม
แบบรวดจนมือบวม
เสร็จ